ครับก็สวัสดีครับพี่น้องตอน4 โมงเนาะครับผม4 โมงแลง ลุงทองกะมาอีกคือเก่าพี่น้องมา ให้ปุ๋ยทางใบกับมันสำปะหลังเนาะครับผมพี่น้อง นี่ก็สูตรปุ๋ยของพี่น้องสูตรปุ๋ยของลุงทองเนาะ นะครับผมอันนี้ก็คือ น้ำหมักผลไม้รวม ที่มีทั้ง ไตรโคเดอร์มา เนาะครับผมแล้วก็มีฮิวมิก แล้วก็น้ำหมักผลไม้รวมทุกอย่างเนาะพี่น้องแล้วก็น้ำหมักป้าอยู่นี่ก็มีเนาะพี่น้องเนาะหลายอย่างครับผม ที่ลุงทองเอามา ผสมกันหมักไว้20 มื้อเนาะครับตอนนี้ก็ได้25 มื้อแล้วพี่น้อง ลุงทองก็ได้เอาน้ำมาใส่เนาะ ครับสำหรับขวดนี่ก็คือ น้ำหมักไอ้ แก่นกล้วยพี่น้องที่ลุงทองเฮ็ดไว้เนาะครับผมลุงทองก็เลยเอามาเพิ่ม1 ลิตรเนาะครับพี่น้องน้ำหมักแก่นกล้วยก็คือกล้วยที่เฮาออกเครือแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตัวที่3นี่ก็คือปุ๋ยเกล็ดของเฮาขาดบ่ได้เนาะพี่น้อง ปุ๋ยเกล็ดสูตรนี่ก็สูตร25-5-5พี่น้องลุงทองใส่เนาะครับผม นี่ ถังที่ลุงทองใส่พ่นเนาะพี่น้องเนาะนี่ลุงทองเติมน้ำลงไปแล้วแต่บ่ทันได้เติมปุ๋ยเนาะพี่น้อง นะครับผม ถังน้ำลุงทองที่ได้ใส่มาเนาะครับผม นี่ฉีดมันสำปะหลังทั้งใบไห้นะครับผม กะใหญ่ขึ้นแล้วพี่น้องใหญ่ขึ้นงามขึ้นเนาะครับผมเขียวชะอุ่มเลยบาดนี้เนาะครับผมพูดแนมไปก็เห็น เนาะครับผมแนมไปก็เห็นเขียวๆงามเริ่มงามแล้วนะครับแต่ว่าอากาศกะ ห่อนแต่ต้นเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะครับผมตอน9 โมง 10 โมงออกมาก็ ไอ้หนาวแต่ต้นเช้าๆพี่น้องเอ้ยขอโทษว่าผิด เนาะครับผมตอน9 โมง 10 โมงก็ห่อนคือเก่าเนาะครับผมอ่ะ ลุงทองก็เก็บภาพมาฝากเนาะครับผมตอนนี้ก็ได้สูงเกือบ50 เซนแล้วพี่น้องมันของลุงทองเนาะแนมเห็นบ่เนาะคุณลุงทอง ถ่ายอยู่ใกล้ๆยังไงจักหน่อยเนาะครับผม ก็รู้สึกว่าได้ผลอยู่เนาะครับพี่น้องเนาะ พี่น้องกันใดต้องการอยากก็ไปปรับใส่กับลองเบิ่งเด้อครับเด้อน้ำหมักผลไม้รวมของเฮากับ เห็ดบ่ยากเนาะครับผม เนาะครับหลายๆอย่างเอามาร่วมกันเนาะครับ ตัวขาดบ่ได้ก็คือปุ๋ยเคมีเนาะพี่น้องขาดบ่ได้ก็คือปุ๋ยเคมีก็ลุงทองก็ใส่1 กิโล เนาะครับผม ปุ๋ยยูเรียเนาะพี่น้องลุงทองก็มักไว้ เฮ็ดจังไดเพิ่นสิเข้ากันเนาะครับผมเป็นตัวปุ๋ยตัวเดียวกันก็คือเฮาเอา น้ำ เข้าละหมากเนาะพี่น้องมาเทลงเนาะครับผมจัก สอนหนึ่งหรือสองสอนหรือมีหลายกว่านั้นก็ได้เนาะพี่น้องเนาะครับผมเอาลูกเอาแป้งลูกข้าวหมากมาใส่เนาะครับผม เพิ่นก็สิเฮ็ดให้ผสมกันเป็นโตเดียวกันเนาะครับผมเพิ่นสิเพิ่มพลังปุ๋ยของเฮาได้เพิ่มพูนขึ้นเนาะครับผมก็สิเป็นปุ๋ย 100% เนาะครับผมเป็นปุ๋ยทางใบ 100% กินสับทางใบได้ดีเนาะพี่น้อง เนาะครับผมก็เอามาฝากพี่น้องเนาะครับผม ไอ้ตัวขวดดำๆนี่ก็น้ำส้มควันไม้พี่น้องนะครับผมไล่แมลงไล่ใบหยิกใบหยองไปเรื่อยๆเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับผม ก็มีไข่ตัวซ่านพร้อมด้วยนี่พี่น้องคือน้ำหมักปลา ลุงทองหมักไว้ลิตรหนึ่งพี่น้องบ่หลายเนาะครับผมหมักไว้ลิตรหนึ่งเข้มข้นเลยลุงทองก็เอามารวมกันหมดเป็นตัวเดียวกันเลยตอนนี้พี่น้อง นะครับเป็นฮอร์โมนตัวเดียวกัน นะครับพี่น้องก็ สนใจก็ลองเห็ดเบิ้งเด้อครับเด้อเห็ดใส่เบิ้งเนาะครับผมกับผืดกับผักเฮ้าใส่ได้เมิดครับผม ดีอยู่พี่น้อง ลุงทองก็ว่าถือว่าใส่ได้ผล ถึงว่าสิบ่ฮอด100%ได้ก็ว่า100%ได้เนาะพี่น้องเนาะ80 90%ก็ถือว่าโอเคแล้ว อ่ะลุงทองก็เอามาฝากบรรยากาศค่ำๆตอนแรงๆเนาะครับผมลุงทองก็สิบ่ได้ฉีดให้เบิ่งคือเก่าเลยพี่น้อง นะครับผม ลุงทองก็สิผสมปุ๋ย บาดนี้เนาะครับผมการผสมปุ๋ยของลุงทองก็ตัวนี้ก็เพิ่มขึ้นเนาะครับผมมันใหญ่เพิ่มขึ้นก็เป็นครึ่งลิตรแล้วพี่น้องคือ500ซีซีเนาะครับผมนี่500ซีซีต่อน้ำ16ลิตรหรือ20ลิตรก็ได้เนาะพี่น้องสำหรับปุ๋ยเกล็ดก็เป็น3ช้อนพี่น้องลุงทองก็เพิ่มขึ้นเนาะ ครับผมก็มีอยู่แค่นี้แหละพี่น้องที่ปุ๋ยที่ลุงทองใส่เนาะตัวนี้ก็เป็นไอ้ ไล่แมลงซื่อๆเนาะครับผม ตัวนี้ก็น้ำมักไอ้แก้นกล้วยเนาะน้ำมักแก้นกล้วยลุงทองก็ใช้อยู่ที่100ซีซีนะครับนี่100ซีซีนะครับผม ครับผมก็ประมาณนี้เนาะครับผมอันนี้ก็สารจับใบด้วยพี่น้องเด้อ N70 นะครับผมสารจับใบเขาก็ใส่ บ่หลายครับผมใส่20ซีซีเนาะต่อน้ำถังปีหน่อยเฮานี่ ปี16ลิตรครับผม ครับผมอ่ะกับประมาณนี้แหละครับผมพี่น้อง ลุงทองก็สิขอโตผสมยาแล้วก็ฉีดพ่นก่อนเนาะครับผมเพราะว่าเวลาก็ลงไปเรื่อยเนาะครับผมเนาะ ก็ขอสวัสดีซ้ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ